สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Pick a Card วันนี้คือ เขามองคุณแล้ว มีหวั่นไหวบ้างไหมนะ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ กดเลือกที่ Time Stamp ได้เลย แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า เขามองคุณแล้วมีหวั่นไหว บ้างไหมนะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณ นิดนึงก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปดูพลังงานของเขานะคะ Five of Pentacles ขอขยายความหน่อย โอเค กำลังจะแบบ เอ๊ะ กำลังเหนื่อยหรือเปล่านะ เหนื่อยจริงเลย เหนื่อยของแท้ เหนื่อยที่แท้ทรู แต่ความหวังมาอยู่นะคะ Nine of Wands เราว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้ เราไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับ ยังคงติดอยู่กับอดีต ความทรงจำ ความเจ็บปวด หรือความเหนื่อย มันอาจจะมีความเหนื่อย ความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ เหมือนพลังงานของคุณยังย้อนกลับไปที่ตรงนั้นน่ะ ที่ที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด บางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคนคนนี้เลยก็ได้นะ หรืออาจจะเกี่ยวบ้างก็ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะ คือ พลังงานมันยังอยู่ในโหมดที่แบบ มีความกลัวเป็นเบสนะ มันเหมือนแบบ เอ๊ะ ฉันจะก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนี้ดีไหม มันมีความไม่แน่ใจ มันมีความลังเล แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันเคยมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น หรือว่าคุณแวะย้อนเวลาพาตัวเองกลับไปที่อดีตที่มันเคยเจ็บอะพอมันเจ็บมันเหมือนมันแสลงใจอะพอมีใครเข้ามา มันเริ่มแบบ เกิดอาการระแวงได้ เกิดความไม่มั่นใจ เกิดความกังวลใจ หรือมันอาจจะอยู่ในโปรเซสที่คุณกำลังเยียวยาก็ได้นะคะ อาจจะแบบก็ ถอนตัวออกมาจากเรื่องราวตรงนั้นแล้ว ไม่ได้นึกถึงแล้ว ไม่ได้อยากให้อดีตมีอิทธิพลกับตัวคุณอีกต่อไปแล้ว แต่ว่า มันจะทำยังไงได้อะเนาะ ความคิดมันเกิดขึ้น ถ้ายังอยู่ใน การที่เราจะต้องเยียวยาเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างน้อยอะค่ะ อย่าถึงขั้นกับว่ากลัวซะจน ทำให้สิ่งที่กลัวมันเกิดขึ้นอีกครั้งอะค่ะ คือแบบระแวงมากเกินไป วิตกมากเกินไป พอ energy พลังงานมันอึดอัดขนาดเนี้ย แทนที่พลังงานความน่ารักสดใสของเราที่มีอยู่ 100% นะคะ มันจะได้ไม่ถูกบดบังหรือว่าถูกบั่นทอนไปเพราะว่า สิ่งที่มันกวนใจเรา เราคิดว่าตัวคุณน่าจะ ค่อยๆทำใจให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าไพ่ปิดท้ายคือคุณกลับไปทำงานทางใจนั่นแหละ เพียงแต่แบบว่า เหมือนกับ มันก็มีแวบๆเข้ามาเนาะแวบมาแวบไป เราก็ไม่ต้องไปสนใจมากให้นึกซะว่าเพื่อนกัน เพื่อนเก่าแวะเข้ามาทักทายหรือว่า คือ เวลาเรากลัวอะไรสักอย่างอะค่ะ หรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยอะ เราก็แค่มองหรือว่ามีความระมัดระวังตัว ไม่ต้องถึงกับกลัวจนถอดใจหรือเข็ดหรือผวาหรือขยาดอะไม่ต้องไปสุดข้างขนาดนั้นเนาะเราก็ระวังตัวไปหรือว่าจนท้ายที่สุดอะ คือความเจ็บปวดอะต่อให้ไม่ใช่เรื่องของความรักอะค่ะ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ ความผิดหวังก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ไปแบบคาดหวังจนมากมายอะคือรักเวลารักหรือว่ามีความชอบหรือว่ามี relationship กับใครอะทำใจให้มันเบาๆอะทำใจให้มันบอกกับตัวเองว่า ช่างมันอะไรจะเกิดก็ได้ เขาจะชอบก็ได้ เขาจะไม่ชอบก็ได้ อะไรทำนองเนี้ย ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าแบบต้องสมหวัง ครั้งนี้ต้องสมหวัง ครั้งนี้ต้องใช่ คือแบบไม่ต้องรีบใช่นะคะ คือดูไปยาวๆได้เลย มันจะเจ็บ มันจะ ปวดก็ไม่เป็นไร มันจะผิดหวังแบบโอ๊ยไม่ใช่อีกแล้วหรอ ดีแล้ว เจอถ้ารู้แล้วว่าเขาเป็นคนไม่ใช่อะดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ move on เราก็จะได้ไปต่อ ก็ ค่อยๆพาใจตัวเองให้มัน enjoy กับสิ่งที่มันเกิดอยู่ให้ได้อะค่ะ มีความสุขกับทุกช่วงจังหวะของชีวิตเนาะ ประมาณนี้ถ้าพี่ไพ่จะแนะนำนะคะ เอาล่ะ <laughs> เรามาส่องพลังงานของเขากันดีกว่า <laughs> ส่องพลังงานคุณแล้วเรามาส่องฝั่งเขาบ้าง ที่หัวเราะเราคิดว่าฝั่งของเขาอะต้องไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแน่นอน ดู Seven of Pentacles พยายามอยู่ เห็นไหม ความน่ารัก ความน่ารักของเขา เรารู้สึกเหมือนคุณคิดเรื่องมันทั้งที่มันยังไม่เกิดเลยอะ มันอาจจะไม่เกิดด้วยซ้ำ อ๋อ Ace of Swords เขาพูดน้อยใช่ไหม เลยไม่ค่อยเข้าใจไม่ get ไม่ค่อยสื่อสารกันหรือว่าแบบนางอาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องสื่อสารนะ แต่ความพยายามความทุ่มเทมีเต็มที่ โอเค สายสื่อสารไม่เก่งของแท้ แต่ว่า ความคิดถึงชัดเจน โอ้ Page of Wands โอเค มันอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นไหมอ่ะ แต่ความพยายามนางก็มาเต็มอยู่นะ แอบดูตัวปิดท้ายนิดนึงได้ไหมอ่ะ โอ้นี่ Nine of Pentacles ดีงาม ขอบคุณมากสำหรับไพ่ขยาย โอเค โล่งใจสบายใจอย่างที่สุด Nine of Pentacles เป็นตัวปิดท้ายเนาะ ถามว่าเขามองคุณแล้วมีหวั่นไหวบ้างไหม หวั่นไหวมากกว่าที่คุณคิดเยอะ <laughs> ให้รู้เลยคุณนะกังวลไปมากมายเนาะเขาจะชอบไหมเขาจะนู่นนั่นไหมอะไรอย่างนี้คิดไปจะผิดหวังเหมือนคราวที่แล้วไหมนู่นนี่นั่นความคิดเต็มไปหมดเลยแต่ใจคุณน่ะอยากลองเริ่มต้นอยู่นะจริงๆอ่ะความกล้าในตัวคุณมีมากกว่าความกล้าในตัวเขาอีกแต่ของคุณน่ะดันมีความกลัวที่เบรกตัวเองไว้ แต่ของเขาเนี่ยมาด้วยความมั่นคงขึ้นต้นไพ่ใบแรกก็คือมั่นคงมาเลยคือมาด้วยความตั้งใจ แต่อาจจะน่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นไหมอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษากันอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันแบบ จังหวะมันยังเวลามันอาจจะยังไม่ตรงเข้าล็อกกันสักเท่าไหร่อะค่ะเขาอาจจะยุ่งเขาอาจจะติดงานหรือว่าคุณก็อาจจะมีภารกิจอะไร หรืออาจจะมีระยะทางระยะห่างเป็นอุปสรรคมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแหละตอนนี้แต่ขอให้อุ่นใจเอาไว้ว่าคนนี้นะ จะเกิดอุปสรรคอะไรก็ตาม เขาพร้อมฟันฝ่าแน่นอน แต่ทำใจนิดนึงพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจถ้ารู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ <laughs> เอาเพลงเขามาใช้เลยนะ ทรงนางมาประมาณนี้คิดถึงหนักมากนะคนเนี้ยจะ คิดถึงจะนึกถึงคุณนะเยอะห่วงคุณหลายอย่างด้วยนะ ห่วงคุณมากรู้ด้วยว่าคุณก็แบบกำลังกระง้องกระแงงงองแงอะไรอยู่แต่แบบก็ปลอบคนไม่ค่อยเก่งนะอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของเขานิดนึง แต่ถ้าคุณสังเกตการกระทำอะดูเอาเถอะว่าเขาอะแน่วแน่ มันมีความแน่วแน่มันมีความตั้งใจดีมันมีความปรารถนาที่ดีอยู่ตรงนั้นเขาคาดหวังว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่อะค่ะเขาจะทำมันให้ดีที่สุดนะเขามองเกมยาวนะคะคนนี้ฉะนั้นเขาจะไม่รีบในความสัมพันธ์เลยแต่ถ้าคุณแบบ มันมีปมเก่าแล้วอยากได้ความชัดเจนเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้มันจะเกิดการ ผิดใจอะเกิดความกังวลใจอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้พอคุณแบบคาดหวังมากๆแบบเอ๊ะเราคืออะไรสถานะยังไงจะเอายังไงจะไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยและยิ่งถ้าไปคาดคั้นเอาตอนต้นอ่ะ เขาจะงงๆนิดนึงอ่ะแบบ มันเพิ่งจะเริ่มเองอะไรอย่างเงี้ยคือเขามองอยู่อ่ะเขาก็ หวั่นไหวอยู่แล้วคือถ้าไม่หวั่นไหวคนนี้ไม่ move เลยนะคะคนนี้จะเป็นคนที่เขาเองก็มีความระมัดระวังในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าเขาเปิดตัวเปิดใจแล้วก็ move เข้ามาหาคุณน่ะแต่ speed เขาอาจจะเป็น snail ไง เป็นสล็อตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจนิดนึงทรงของเขาเป็นทรงแบบนี้คือ speed เขาอะถ้าเขาแน่ใจเขาน่าจะขยับตัวเร็วขึ้นนะหรือว่าถ้าเขามีภาระเยอะก็สงสารเขานิดนึงคนมีภาระเยอะมันจะแบกนู่นแบกนั่นไว้บนบ่า มันจะเคลื่อนตัวไม่ค่อยสะดวกเหมือนคนที่ไม่มีภาระอะไรนะคะ ก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำใจแบบ สบายแล้วนะ แล้วมองเขาดีๆคุณจะสัมผัสได้เลยว่า คนนี้ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาแล้วทำอะไรตุกติก หรือว่าเข้ามาแล้ว มาไม่คิดไม่ซื่อกับคุณอ่ะ ไม่มีเลยดูเจตนาของเขานะ ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกจนใบสุดท้ายมีแต่เจตนา มีแต่ความรู้สึกที่ดีงามที่พร้อมที่จะมอบให้กับคุณ เขามีความลุ่มหลงอะไรในตัวคุณบางอย่างด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะคะ เหมือนคุณตกเขาได้ด้วยเสน่ห์อะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็ น่าจะ ประหลาดใจตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมใจเต้นกับคนนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย กับคนอื่นก็ไม่ขนาดนี้แต่กับคุณน่ะ คือคุณสองคนน่ะเหมือนมีเคมีที่ดีต่อกันนะคะ แต่เหมือนพลังงานคุณไม่นิ่ง พอพลังงานคุณไม่นิ่งอ่ะ เขาก็จะเกิดอาการ กระวนกระวายได้ด้วยเนาะ คือแบบ เอ๊ะ เหมือนแบบ เห็นคุณไม่สบายใจ เขาก็ไม่สบายใจ แต่ก็ ยังหาวิธีทาง หาวิธีการนะคะ คือมันต้องเหมือนเดินกันคนละครึ่งทางนะ จะไปคาดหวังให้เขาทำให้ได้ดั่งใจคุณทั้งหมดอ่ะ มันก็เหนื่อยเกินไปเนาะ แต่ถ้าเดินกันมาคนละครึ่งทางอะค่ะ คุณ ตั้งใจดี แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ปล่อยจอยไปเลยเนาะ ปล่อยจอยไปเลย แล้วก็ดูว่าเขาจะเอายังไงต่อ คือให้เวลาเขาพิสูจน์ตัวเขาเองอะ ไม่ต้องไปแบบกำหนดว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นคนแบบ red flag แน่นอน สัญญาณเตือนภัยแน่นอน อย่าไปปักธงว่าจะผิดหวังตั้งแต่แรกอะ อย่าไปคอย หาข้อผิดพลาดของเขาอะ คือคุณมองหาอะไรคุณได้เรื่องนั้นแน่นอน แน่นอนว่าไม่ได้บอกว่า อ๋อ งั้นไม่ต้องมองเลยใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เราต้องระมัดระวังตัวถูกต้องแล้ว เราต้องขีดเส้นว่าเส้นไหนที่เรายอมและไม่ยอมถูกต้องแล้ว แต่ขีดแล้วให้ปล่อย ไม่ต้องไปนั่งจับจ้องให้มันเปลืองหัวใจ แล้วก็ให้คิดซะว่า คนนี้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่เราจะบอกว่าเขาจะไม่ช่างมันกับคุณนะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวพอคุณใจคุณแท็บขึ้นมาอยู่ใน energy ที่ดีเมื่อไหร่นะ คุณจะเห็นความสวยงามในความสัมพันธ์ใน relationship เนี่ยเยอะมากเลย แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความโรแมนติกความน่ารักอะไรบางอย่างในคนคนนี้ด้วย เพราะว่าพี่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยบอกแล้วว่าคุณคือ ความสุขทั้งหมดทั้งมวลของเขา เป็นสิ่งที่เขารอคอย เป็นสิ่งที่เขาอยากได้ เป็นสิ่งที่ เขาต้องการที่สุดแล้วอะขึ้นต้นด้วยความพยายาม แล้วก็ลงท้ายด้วยคือแบบ ยังไงก็ตามอะ เขาต้องสู้ จนหมดหน้าตักแหละคนเนี้ยไม่ว่าจะ แต่คือเขาก็จะสู้ใน ในวิธีทางที่เขารู้ที่เขาเป็นนะคะก็ถ้าคุณยอมรับตัวตนของเขาได้เนาะขอให้มองตัวตนความตั้งใจของเขาให้ดีถ้าเห็นความตั้งใจดีเราเชื่อว่า ความกังวลใจก็จะไม่เป็นประเด็นอีกต่อไปคือปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองอะค่ะอย่าไปคิดว่า ส่งอะไรอะไลน์มาอ่านช้ามีคนอื่นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปแบบดักซุ่มอะไรขนาดนั้นเนาะคือถ้า มันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณเห็นว่ามันมีความสม่ำเสมอเอางี้ละกันคีย์คนนี้ความสม่ำเสมอเอาเป็นไกด์ได้ ถ้าเห็นว่าเขามีความสม่ำเสมอก็ลองให้โอกาสเขาสักหน่อยให้โอกาสใจของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าวางความทุกข์ได้รีบวางเลยนะเพราะคุณจะมีความสุขมากๆเขาก็จะมีความสุขมากๆด้วยเหมือนกัน นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่าเขามองคุณแล้วมีหวั่นไหวบ้างไหมนะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร Five of Pentacles Wow The Mother of Star นะคะ ตามด้วย <laughs> Six of Cups ยังไงมีอะไรมี energy เก่าๆเข้ามาเวียนวนนิดนึง กำลัง นึกถึงเรื่องเก่าๆอยู่หรือเปล่าเอ่ยนึกถึงจนเป็นกังวลไหมคะ นึกถึงแล้วรู้สึกหวั่นใจหวั่นไหวไหม ยังคงเสียใจยังคงเจ็บอยู่กับเรื่องราวที่ผ่านมาหรือเปล่า Energy เก่าเนี่ยเขาเหมือนเขา เข้ามาหา ด้วยความหวังดีนะไม่ได้เข้ามาหามาตามหลอกหลอนนะคะว่าเป็นไงล่ะเจ็บไม่จำ <laughs> อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ เข้ามาเนี่ย คือเราได้ยินประโยคนึงเราชอบมากเลยเขาบอกว่าถ้าเราเคยรักคนผิด ผิดคนอะเนาะคนผิดผิดคนได้มากขนาดเนี้ยแล้วถ้ารักคนที่ถูกมันจะมากขนาดไหน ขยายความก็คือว่า มันเจ็บอะเนาะรักคนที่แบบมันไม่ใช่หรือมันผิดตัวผิดฝาผิดที่ผิดเวลาผิดอะไรก็ตามแต่ มันเจ็บแหละมันเจ็บมันก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเราก็รักคนเนาะคือถ้าเราไม่สนใจเลยอะกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน่ะมันจะแปลกมากนะไม่รู้สึกอะไรเลยอะ อย่างนั้นมันจะเรียกว่ารักจริงๆไหมอะเราสูญเสียใครไปสักคนนึงแล้วเราแบบอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยชินชิลอันนั้นก็จะ professional ไปเนาะหรือบางคนอาจจะทำได้ขั้นนี้ก็ได้นะใครจะรู้ใช่ไหมแต่มันก็ต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ ก็ต้องลงสนามบ่อยปะ กว่าจะเข้มแข็งได้ขนาดนั้นใช่ไหม เราก็ไม่ได้อยากลงสนามบ่อยแต่ถ้ามันจำเป็นต้องเป็นขั้นนั้นน่ะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นล่ะเนาะความรักมันเป็นเรื่องของการตามหาใครสักคนที่พอดีกับเราอะ มันอาจจะไม่ใช่คู่ที่ perfect มันอาจจะไม่ใช่คู่ที่สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราคิดว่า เก็บเรื่องความหลังเอาไว้เป็นภูมิต้านทานของตัวเองกันเถอะนะ แล้วให้มัน นำทางเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคืออย่างน้อยก็จะได้รู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าเจอคนประเภทนี้ไม่เอา <laughs> เคยเจอแล้ว ลักษณะแบบนี้นะคะแพทเทิร์นนี้มาแบบทรงปากหวานมาอะไรอย่างเงี้ยปากหวานก้นเปรี้ยวหรือว่า ทรงแบบ โปรโมชั่นมาเร็วเคลมเร็วอันนี้ไม่ work อะไรอย่างนี้เราก็ดูไปเนาะอันไหน work ไม่ work สำหรับเราดีไม่ดีใช่ไม่ใช่ตอบโจทย์ไหมเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแน่นอนระหว่างเก็บข้อมูลมันต้องมีน้ำตาร่วงบ้าง ก็นึกซะว่าเป็นธรรมดานะคะเราจะได้ของดีมาจะต้องแบบมีการแลกเปลี่ยนอะไรนิดนึงทำนองนี้ ใดๆก็ตามอะค่ะ จะบอกว่าเรื่องเหล่านี้ ไม่น่า กังวลใจเลยสักนิดถ้าคุณรู้ตัวว่า คุณน่ะ มีค่าขนาดไหนนะคุณจะไม่กังวลใจเลยว่าคนที่เข้ามาจะเป็นอย่างไร เพราะว่า ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่าศีลเสมอกันแล้วเจอกันนะนั่นก็แปลว่าคุณจะต้องเจอกับคนที่ศีลเสมอกับตัวเองเท่านั้นฉะนั้นถ้ามั่นใจใน คุณภาพศักยภาพของศีลของตัวเองอะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเพราะคนที่ไม่ใช่ก็จะถูกดีดถูกปัดตกหรือว่าเราจะไปเจออะไรบางอย่างทำให้เกิดการ ห่างเหินแยกย้ายกันไปเองในที่สุดมันจะมีการจัดการตาม กระบวนการตามธรรมชาติอะเนาะอะไรที่ไม่ใช่มันก็จะถูกตัดไปเรื่อยๆนะคะให้เหลือแต่ของจริงตัวจริงเท่านั้นนะ มาส่องพลังงานของเขากัน เขามองคุณแล้ว มีหวั่นไหวบ้างไหมนะ Ace of Pentacles Ace of Pentacles ขอดูขยายความนิดนึง Ace of Pentacles Oh my god Five of Wands เป็นคู่ที่จะต้องแบบว่าเจอ challenge นิดนึงนะคะ มีโจทย์เข้ามาแหละ โอ้ สบายใจหายห่วง The Sun เจอกันบ่อยมากเลย มีความสุขมากทุกครั้งที่เจอนะคะ สบายใจหายห่วง เกิดอะไรก็ช่าง รับมือได้ทั้งหมด อยู่แล้ว Oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด Wheel of Fortune <laughs> จบปึ้งเลยเนาะ จบปึ้งจบ Happy Ending สุดๆไปเลยนะคะ มา เขามองคุณแล้วมีหวั่นไหวไหมนะ อันเนี้ยไม่เรียกหวั่นไหวแล้วรีจะใช้คำอะไรมาพูดอะคือแบบ เขาแทบจะปักหลัก ลงรากฐานหัวใจไม่ไปไหนแล้วนะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรบ้างเลยอะ ช่วยรู้เอาไว้เถอะ แต่แน่นอนเราจะไม่แปลกใจ เพราะว่าดูเหมือนกับว่า คุณก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการ เขาก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างมีภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องจัดการและแก้ไข มันเลยอาจจะทำให้พลังงานมันไม่โฟลว์อย่างที่คิด พอคุณเห็นว่ามันไม่โฟลว์อ่ะ คุณก็เลยอาจจะตกใจว่าเฮ้ยหรือมันไม่ใช่ หรือมันยังไง อะไรอย่างนี้เกิดอาการ alert ขึ้นมาได้นะคะ แต่พี่ไพ่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆกับคุณเลย คุณและเขาไม่ได้เกี่ยวนะคะ แต่อาจจะแบบ เรื่องครอบครัว เรื่องการงาน เรื่องความมั่นคงในชีวิต เรื่องความฝันอะไรใดๆทำนองนี้ ยังไงก็ตามอ่ะ คนคนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเขาจะไม่มีทางปล่อยคุณไปไหน เด็ดขาด ยังไงก็ไม่ปล่อย ปล่อยไปไม่ได้ เพราะว่านี่คือโชคชะตาของคุณและเขา คุณมองเขาเป็นโชคชะตาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขามองแบบนั้น คือมองแล้วแบบ ถูกทุกข้อคนเนี้ย มองแล้วมันใช่ มองแล้วมันถูกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยอยากได้ เคยขอพรดลบันดาลอะไรไว้ ทุกความดีบุญกุศลที่เขาเคยได้ทำมาถูกบรรจุอยู่ในตัวคุณทั้งสิ้น นี่คือของขวัญอันล้ำค่าจากสวรรค์และจักรวาลที่เขารู้ และเห็นคุณค่าเป็นอย่างดี แปลว่าเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไป แต่ว่า อาจจะต้องให้เวลาเขาสักหน่อยดูเหมือนว่านางกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว คือต้องการที่จะ ดูแล้วมีความพยายามที่จะให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ระยะยาว พอเขาเห็นอย่างเงี้ย เขาจะวางแผน เราจะสร้างรากฐานให้ดี คนนี้คิดเยอะคิดใหญ่คิดการไกลนะคะ เขาไม่ได้มองแค่ว่า จีบคุณไปวันๆน่ะ ต่อคุณไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้อ่ะเขามองไกลกว่านั้น แล้วเขาก็เหมือนกับแบบ ก็น่าจะดูทรงเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนาะคือแบบถ้าคิดเรื่องฐานน่ะ เรื่องฐานคือเขาจะไม่ค่อยได้คิดไม่ได้คิดแค่ว่ามีความสุขแค่วันต่อวันน่ะเขาอยากให้มันมีความสุขยาวๆเขาก็จะโอเค เขาเจอคนที่ถูกใจแล้วเจอคนที่ชอบแล้ว เขาก็จะไปเตรียมพร้อมในเรื่องอื่นๆนะคะเนี่ยยังไปสะสางปัญหาที่ค้างอยู่ อาจจะทำอะไรค้างไว้อาจจะทำอะไรไม่สำเร็จเนี่ยก็ไปทำนะคะหรือก่อนหน้านี้ไม่มีกำลังใจทำเลยพอเจอคุณปุ๊บโอ้โห passion มาเต็มนะคะ ก็จะทำให้เขาแบบลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง คนนี้เขาดูลักษณะเขาอยากเป็นฐานให้กับคุณนะ ในความหมายก็คือเหมือนอยากมาช่วย support อะไรสักอย่างให้กับคุณนี่แหละ คือถ้าเขาไม่คิดเรื่องนี้เขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะก็จีบไปวันๆก็ได้นี่บางที จีบไปวันๆบางทีบางคนชอบมากกว่าอีก มาสร้างรากฐานความมั่นคงมั่นคงอะไรทำไมใช่ไหมแต่เรารู้สึกเหมือนกับเขาให้เกียรติแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆอ่ะฉะนั้นเขาจะ มองครบแล้วก็มองรอบด้านเลยว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงเนี่ยกับความรักครั้งนี้นะคะแต่ดูท่าทางว่า น่าจะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการเงินก่อนแน่นอนเงินคือทุกอย่างถูกไหมทุกคน เขาก็จะแบบเอาล่ะ จะ มีหรือไม่มีอะไรใดๆแม้แต่ชีวิตเขาเฉยๆก็ตามแต่ทุกคนต้องมีเงินเขาก็ต้องมี แล้วถ้าเขาอยากดูแลคุณมากๆเนี่ยเขาก็จะต้องพยายามอย่างหนักอะค่ะ ในการพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์สร้างความมั่นคงคนนี้ดูลักษณะเป็น provider นะคือแบบ ใจใหญ่ใจดีใจกว้าง เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ มีแต่ให้ แต่จะให้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะคนเนี้ยจะไม่ใช่สายสปอยนะ จะเป็นสายที่ ดูแลตามหลักเหตุผลหรือว่าสิ่งที่ควรนะคะคือบอกงี้ดีกว่าคือเขาเป็นคนไม่หวงนะไม่ใช่คนขี้เหนียวแต่ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย นางจะเป็นคนแบบนี้ คือถ้าคุณไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องเนี้ย ก็ เราคิดว่าปล่อยให้การเวลาค่ะหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ออกไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่มัดใจเขาได้ดีที่สุดนะ คือลองนึกสภาพเนาะเหมือนคนนึงแบบพยายามออกไปทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวเพื่อที่จะดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยถ้าหลังบ้านแข็งแรงอะหน้าบ้านจะทำงานสนุกมากเลย เราคิดว่าถ้าสักสิ่งอย่างนึงถ้าเขาขอได้นะ เขาก็น่าจะขออันนี้แหละ หรือว่าถ้ามันจะมีอะไรถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแล้วฉันจะ support เขาได้ยังไงบ้าง หรือว่าจะทำยังไงให้ พลังงานคุณกับเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ พี่ไพ่แนะนำเลยว่า ถ้าเขามีเจตนาต้องการเป็นช้างเท้าหน้าให้เราเป็นช้างเท้าหลัง หรือว่าเป็นหลังบ้านอะเป็นทีม support ที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทิ้งความระแวง ทิ้งความกังวลใจไปได้เลย คนนี้คือมาแบบดีงามมาเลยนะคะ เจตนาดีสุดๆ เจตนาดีสุดๆ แล้วเขามีความรู้สึกกับคุณมากอะคิดดูสิมากไปจนถึงขั้น คือเขาก้าวข้ามความตะมุงตะมิงมุ้งมิ้งแบบจีบจีบอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะเขาข้ามเฟสจีบไปแล้วเขามองไปนู่นเนี่ยว่าแบบถ้าเราจะอยู่ยาวๆเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องดูแลอะไรยังไงเขาจะดูแลตรงไหนให้คุณได้บ้าง ตรงไหนที่จะทำให้คุณสบายขึ้นมีความสุขขึ้นเขามองไปนู่นมองไกลเกิน ก็อย่าไปน้อยใจแล้วกันถ้าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ หรือว่า ตอบแชทช้าอะไรอย่างนี้ ดูท่าทางคนนี้ก็ไม่ค่อยเป็นคนคุยซะด้วยนะ ไม่มีไพ่ขึ้นคุยเลย คุยน้อย แต่ถ้าเขาสม่ำเสมอ แล้วก็ดูว่าแบบ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณแบบ ไม่สบายใจค่ะ คือแบบคุย คือถ้าเขาเป็นผู้ชายเนาะแบบเป็นสุภาพบุรุษมาเลย ดูสังเกตวิธีการคุยของเขาอะ เป็นสุภาพบุรุษมาโดยตลอดอะไม่มา ทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาหวัง อะไรแบบนั้นน่ะ เราคิดว่าก็น่าจะเป็นคน คนนั้นแหละ แต่ถ้า คือมันต้องแยกดีๆเหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นเส้นที่ควรระวังระหว่างคนที่ พูดน้อยเพราะไม่สนใจกับพูดน้อยเพราะงานยุ่งอ่ะ มันต้องแยกให้ดีๆว่ามันเป็นคนไหนกันแน่ แต่เราจะมองออกมองเจตนาคนอะมองไม่ยากหรอก คนเราอ่ะมันยังไงก็จะแสดงตัวนะคะ ยังไงเดี๋ยวหางก็โผล่ ถ้าเป็นคนไม่ดีอ่ะมันไม่ต้องใช้เวลานานนี้สักเท่าไหร่หรอก ก็ ดูไปยาวๆ คนนี้ดูไปยาวๆได้เลย ถ้าคุณไม่รีบนะ ถ้าคุณไม่รีบ ถ้าคุณรู้สึกว่า ชอบพลังงานของเขานะคะ อยู่กับเขาแล้วรู้สึกมีความสุข คุณอยู่กับเขามีความสุขไหมเราไม่รู้ แต่เขาอยู่กับคุณโคตรมีความสุขเลย มีความสุขมาก มีความสุขซะจนแบบอยากทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ทำไม่ได้นะคะ มีภาระยังต้อง ไปดูแลจัดการหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกัน นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Pick a Card กองที่2นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย